มา มืดมืด มืดอีกแล้วค่ะตะวันลับฟ้าอีกแล้วนะคะตะวันลับฟ้าอีกแล้ว นางก็ วันนี้มาตามใจยกกล้องขึ้น วันนี้นางจะพานะคะไปเก็บเห็ดค่ะแล้วก็จะมาตาม FC ขอนะคะตาม FC ขอว่า นางนะคะ นางนิด ชัวร์หรือมั่วนิ่มนะคะเช็คให้อีกหน่อยว่า เจ้าหน้าที่นะคะสรุปแล้วจะจับผู้ร้ายได้ไหมในคดีดังน้องชมพู่เนาะ อ่ะนางก็จะเช็คให้อีกทีหนึ่งนะคะว่าสรุปแล้วผู้ตำรวจจะจับผู้ร้ายได้ไหม เดี๋ยวนางจะพาจับท้ายคลิปแล้วนางจะพาไปเก็บเห็ดนะคะว่าจะได้เห็ดไหมวันนี้ไปชมป่าเดินป่าเนาะ นะคะ แล้วก็ จะเช็คว่า คดีน้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตเกี่ยวกับสาเหตุอะไรนะคะ เกี่ยวกับเงินไหมเพราะว่านางจับทีไรถามถึงคดีน้องชมพู่เนี่ยมันติดเงินมาทุกรอบเลยนะคะเลข10หมายถึงเงินนั่นแหละมาดูว่ารอบนี้นะคะจะติดเลข10มาอีกไหมจะเกี่ยวข้องกับเงินไหมแล้วก็จะถามให้ว่าสรุปแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจะจับผู้ร้ายได้หรือไม่นะคะ เนาะแล้วท้ายคลิปชมนางพาไปเดินป่าเก็บเห็ดมืดๆนะคะ <laughs> จะมีเห็ดให้เก็บไหมไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะนะคะ FC ถามมาอีกแล้วนะคะว่า อยากรู้จริงๆนะคะย้ำให้หน่อยว่าไพ่มันจะออกมาเหมือนเดิมไหม สรุปแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าเจ้าหน้าที่จะจับผู้ร้ายได้เลยเช็คให้หน่อยว่า สรุปแล้วในคดีดังน้องชมพู่นะคะเนาะที่ไปเสียชีวิตอยู่บนนะคะ เขานะคะว่าเป็นยังไงจะจับได้ไหมถ้าหากจับได้นะ ว่าเอามาอีกทีสินะคะมันจะจับได้ไหมหรือไม่ได้นะ เลข10หมายถึงเงินเนาะ รูปภาพเป็นตัวแทนบุคคลนะคะ ภาพทุกใบหน้าหลัง อยู่ครบนะคะเหมือนกันหมดนะคะ นี่ค่ะนะคะ มาเดี๋ยวนางจะถามให้อีกนะคะ เนาะจะถามให้อีก นี่คือนะคะตัวแทนของนางเองผู้ถามนะคะ เดี๋ยวนางจะมาถามให้นะคะ สีดำสีแดงนะคะอยู่ครบหมดนะคะนี่ค่ะร้ายดีอยู่นี่หมดนะคะ มาค่ะนะคะ FC อยากรู้นะคะมารู้กันเลยตอนนี้มาเสี่ยงกันเลยว่าสรุปแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจะจับผู้ร้ายตัวจริงได้ไหมในคดีดังน้องชมพู่หรือจะแขวนคดีไว้หรือว่าจะ จับไม่ได้นะคะถ้าหากจับได้สีแดงมาเลยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้สีแดงมาเลยหากจับไม่ได้นะคะสีดำแม่นๆตรงๆด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุนะคะ จับได้สีแดงมาเลยจับไม่ได้สีดำนะคะแม่นๆตรงๆด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุนะคะ จับได้นะคะถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้างนะคะถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้างนะคะ6ดำนะคะมีอุปสรรคแต่นะคะแต้มที่จะได้นะคะ10เลยนะคะ5บวก5ก็สรุปแล้วจับได้นะคะ ถามให้อีกหน่อยคดีน้องชมพู่เนี่ยเกี่ยวข้องกับเงินใช่ไหมที่ทำให้น้องเสียชีวิตหากเกี่ยวข้องกับเงินนะคะเลข10มาเลยถ้าหากไม่เกี่ยวนะ ก็ ไม่ต้องมีเลข10นะคะ เกี่ยวข้องกับเงินไหม เกี่ยวข้องกับเงินค่ะพี่น้องนี่ค่ะคดีน้องชมพู่นะเกี่ยวข้องกับเงินทำให้น้องเสียชีวิตนะมีเกี่ยวข้องกับเงินทุกครั้งที่ถามถึงจบค่ะ เจอเห็ดกระด้างนะคะ ดอกหนึ่งค่ะ อ่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ เดินมาในป่านี้ ก็ มาเอาเห็ดกระด้างไปซุปกันพี่น้อง ดอกงามๆดอกเดียวก็อิ่มทั้งบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะ เก็บเห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างดอกทอกระด้ง ดอกงามมาก ที่นี่ก็จะมีปลาเยอะนะคะปลาซิว ที่นางมาให้อาหารตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลา แต่เห็ดดูท่าแล้วจะไม่ค่อยมีจะเน่าไปหมดแล้วมั้งเพราะว่าช่วงนี้ช่วงเห็ดผึ้งเน่าค่ะน่าเห็นดอกเน่าๆวางอยู่นะ เนี่ยเห็ดหน้าแรกก็เน่าแล้วช่วงนี้ช่วงเห็ดเน่า นี่ค่ะ เห็ดผึ้งก็เน่าอย่างนี้แล้วค่ะ อันนี้ก็ ดอกนี้ยังแข็งอยู่ ตามริมแม่น้ำนะคะ แม่น้ำก็แห้ง อย่างนี้ค่ะ แห้ง เดินส่องป่ายามค่ำค่ะว่ามีเห็ดไหม นี่ค่ะเห็ดผึ้งมันก็จะอยู่ริมอย่างนี้ค่ะ ตามตลิ่ง แต่ก็นี่ค่ะ หลายดอกเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าดอกเดียวนะ เป็นกอใหญ่มากเลย แต่นี่แหละนี่ค่ะ ก็ปล่อยให้มันเป็นเชื้อค่ะเดี๋ยว สักประมาณ 2-3 วันมันก็จะขึ้นมาอีกดอกอ่อนๆมันช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่า นี่ค่ะมันกำลังดอกกำลังเริ่มแก่ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย ดอกอ่อนๆมันนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวอีก 2-3 วันมันก็จะขึ้น เนี่ยค่ะมันก็จะขึ้นเห็นไหมอีก2 วัน 3 วันมันก็จะขึ้นเป็นดอกใหญ่ จะมีดอกอ่อนๆเต็มอยู่ค่ะเต็มดินนี่แหละ แล้วก็รุ่นแก่ก็เปื่อยลง รุ่นใหม่ก็กำลังจะขึ้นอย่างนี้ค่ะ นะคะมันก็จะใบไม้ทับถมอยู่นี่แหละถ้าเราไปเขี่ยๆก็จะเจอค่ะ ตามตลิ่ง ตามตลิ่งแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำนะคะเป็นแม่น้ำอย่างเงี้ย ตามตลิ่งไปอย่างนี้แหละมันก็จะมีเห็ดนี่ค่ะ นี่กำลังเริ่มขึ้น ต้องรอ 2-3 วัน 2 วันค่ะมันก็จะโต เห็ดตามตลิ่ง ดอกอ่อนมันจะได้โต ดูพี่น้องโน่น ตั้งพะโวอยู่โน่นเห็ดอะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ว้าว เห็ดตกฝนค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆนี่ค่ะ ตั้งเยอะพอแกงเลยค่ะนี่ค่ะ พอแกงเลย3 ดอกพี่น้อง ค่ำแล้วนะคะก็ เอาเห็ดละโงกขาวก่อนนะคะสักดอก โอ้ย เอาได้จังได้ทากเต็มอยู่ให้ทากกินซะพี่น้อง ทากมันจะกินค่ะค่ำแล้วก็มีทากเด้อ แบบนี้ก็เห็ด ทัดเฟิร์นนะคะนี่ค่ะ หรือเห็ดละโงกสนิมนะคะ ขาเขาก็จะเป็นสนิมอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะ เก็บกลางคืนนะเนี่ย นี่ค่ะ เก็บต่อ นี่ค่ะ ทัดเฟิร์นสงกละโงกสนิม อันนี้เขา กินจนจะหมดดอกแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ กินจนจะหมดดอกค่ะดอกหนึ่ง นี่มีเวลาก็มาเอากลางคืนนี่แหละ เห็ด ละโงกสนิมนะคะละโงกเกลือแต่ต้องดูตรงเนี้ยว่าเป็นสนิมด้วย อันนี้นี่ ค่ะ เห็ดหน้าแรกผึ้งอะไรเนาะ ดูพี่น้อง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง แข็งปักเลย เห็ดทัดเฟิร์นดอกนี้ ใหญ่อะไรขนาดนี้เนี่ย ตั้งผู้โวอยู่ไหม มึงดูพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ โตอะไรขนาดนี้เนี่ย เหลือแกงเลย โอ้ย มาส่องเห็ดกลางคืนเผื่อจะได้เจอกวางมั่ง นี่ค่ะ ดอกไงพี่น้อง ฝน ถูกฝน ถูกฝน ไปต่อค่ะ มาพี่น้อง อันนี้ได้ เห็ดผึ้งขาลายค่ะ นี่ กระดอกงามอยู่ด้วยล่ะ อันนี้เห็ดผึ้งขาลาย อ่อนๆอยู่ มืดมืด ผึ้งขาลายนี่ดูขาเขาลายๆเนี่ยพี่น้องนี่ ได้ลายแล้วเด้อ นี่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  มา เก็บเห็ดกลางคืน โอ้ยหนอตัวทาก ตัวทากก็อยากกินน้ำดีดี เห็ดนั่นแหละ โอ้ย ดอกงามอยู่ด้วยล่ะ เห็ดนั่นแหละ นี่ เห็ดผึ้งขาลาย นี่ ยังแข็งปักอยู่ยังใช้ได้ผึ้งขาลายจ้ะ นี่ค่ะ เอ้ย นี่ เห็ดผึ้งแต่ว่ามัน แก่แล้วนอนไปเอาเห็ดไข่เห็ดนั่นแหละเนาะ ปล่อยสปอร์แล้ว นี่พี่น้องจ้ะ ดอกหนึ่งเห็ดผึ้งขาลาย นี่ สิพาซุมเจ้ามาเอาเห็ดผึ้ง ขาลายค่ะ ยังเงืดเด้อเก็บเห็ดกลางคืน <laughs> พี่น้อง นี่ค่ะ ผึ้งขาลาย ผึ้งขาลายกลางคืนกันพี่น้อง ยังแข็งอยู่ นั่นน่ะ ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งขาลาย นี่ เห็ดผึ้งขาลาย ป้าตัวทาก ที่เป็นรอยแท้ๆแท้ๆน่ะ ไม่ใช่ว่ามันแก่นะรอยทากมันแทะ มา เก็บเห็ดตรงฝนต่อพี่น้อง คืนนี้ เก็บมันจน เที่ยงคืนนู่นแหละ มีเห็ดอะไรก็เก็บเอา โน่นน่ะ เห็ดตรงฝนพี่น้อง บุ้ยเต็มเลยพี่น้องจ้า มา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  เก็บเก็บเก็บเห็ดอร่อย เก็บเห็ดอร่อยกลางคืนกันพี่น้องเลย ตัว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  ยิ่งกว่าจับอึ่งพี่น้องดู เห็ดตั้งซากลากอยู่พี่น้อง ว้า ปัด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  เก็บเห็ดกลางคืนสนุกขนาดไหนมาดูเอา นี่ เมื่อกี้มันอยู่เข้าไปในสวนที่เป็นร่มไม้เนาะ อันนี้นี่ร่มไม้ แต่ร่มไม้มันโล่งๆ ต้นสน สวนเราเอง สบายสบาย เก็บมันทั้งคืนทั้งวันนี่แหละ ปาดทีโท เห็ดอร่อย นี่นี่นี่ ให้ดูดอกอ่อนๆ มันนะ เนี่ย ดอกที่มันขึ้นใหม่ๆ มันจะเป็นอย่างนี้ โอ้ย เนี่ย มันจะเป็นดำๆ อย่างเงี้ย น้ำตาลดำอะ เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย นี่แหละ อันนี้คือดอกอ่อนมันเนาะ นี่ อร่อยนะ รสชาติดี ไม่ขมเด้อ ไม่มีขมนะคะ ไม่มีขม รสชาติดีค่ะ โน่นโน่นโน่น เก็บต่อ ม่วนกึบ เก็บเห็ดกลางคืน เปลี่ยนอึดเติดอยู่ มาพี่น้อง พู้นน่ะ เห็ดกำลังขึ้นโพโวเพเวเลย นี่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  โอ้ย ดอกงามๆ ขาวๆ แซ่บถึงหอมถึงหวานถึงกรอบพี่น้องเอ้ย นี่ แซ่บถึงหอมถึงหวานถึงกรอบ เยอะจื้อบะเนี่ย เสียอย่างที่อย่างเดียว สังอัน แต่ว่าไปเปิดน้ำล้างๆ ล้างๆ มันก็หลุดง่ายอยู่ดอก มันบุขี้ดินขึ้นมานะแม่ เนี่ย มันบ่สะอาด เห็ดตรงฝนน่ะมันจังสะอาด ดูพี่น้อง โพโวเพเวอยู่ แต่อันนี้บ่เอาดอก ดูท่าแล้ว เนี่ย ดูท่าแล้ว โอ้ ไม่มีปลวกเลย เออ ไม่มีปลวกเข้าเลย แต่ว่าภายนอกมันหักไง เนี่ย มันหักเฉยๆ เออ นะ สะอาดอยู่ เนี่ย ไม่มีหนอน เอาตัว พี่น้องจ๋า ดีใจมาก ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เห็ดผึ้งมาเกิดอยู่สวนนี้แล้ว มันไม่มีเลยนะคะ ทุกปีนี่ไม่มีเลย มีแต่นางเอามาปล่อย มันจะคล้ายๆ เห็ดผึ้ง ตับเต่าบ้านเราอ่ะ ตัวเนี้ย มันจะคล้ายๆ มันจะอร่อยค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะ ปีนี้ดอกแรกดอกเดียว ปีต่อไปมันก็จะขยายออกมาหลายดอกค่ะ ว้าว สำเร็จดีใจมากๆเลย ค่ะเนี่ย มาปล่อยไว้ตั้งแต่หน้าฝนปีที่แล้วนะคะ เพิ่งเห็นดอกเดียวดอกแรก ว้าว ดีใจที่สุดเลยค่ะ ได้ดอกเดียวก็ยังดี ให้มันเป็นเชื้อปีต่อไปค่ะ ในสวนนี้มีเห็ดผึ้งแล้ว สายพันธุ์นี้ ปกติไม่มีนะคะ มันคล้ายๆเห็ดตับเต่าบ้านเราอะ่ะ เนี่ย อร่อย มีให้เก็บทั้งปีค่ะ <laughs> ของอร่อย มีให้เก็บทั้งปี ใกล้เต็มคูถังแล้ว เห็ดในสวนเราเอง เห็ดหลินจือแดง ยังงดงามเสมอ เห็ดตมฝนดอกน้อยดอกเล็ก เล็กมาก ไม้ มีดอกนี้ตัวทากกินด้วยแหละ พอละ เต็มคู่ถังแล้ว กลับบ้านกันพี่น้อง